สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ Carternativethailand เราอยู่กับกิจกรรมการทดสอบรถบน track นะครับ กับ Suzuki Swift โดยกิจกรรมครั้งนี้มีชื่อว่า Suzuki Swift Up to the Max นะครับ เราจะขับขี่ใน track เพื่อทดลองอัตราเร่งของเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับ ระบบช่วงล่าง handling ต่างๆของตัวรถ และก็ระบบเบรกดูซิว่าการใช้งานบน track เนี่ยมันจะตอบโจทย์แล้วก็ขับได้สนุกสนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยในช่วงเช้านะครับก็จะมีการขับพาดูลายก่อนที่เรียกว่าซาฟารีนั่งกันหลายคนเลย จากนั้นก็จะเป็นการขับเดี่ยวแบบนี้นะครับ1รอบ และช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นการขับจับเวลานะครับเพื่อดูว่าในกลุ่มสื่อมวลชนเนี่ยใครทำเวลาได้เร็วที่สุดบนสนามพีระฯ เซอร์กิตครับ โอเคไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราใกล้เวลาจะเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าต้องรอให้รถอีกคันเข้ามาก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับจุดแรกเลย เราจะขับเหมือนกับการยูเทิร์นเป็นวงกลมนะครับเข้าวงเวียนเพื่อทดสอบกับ รัศมีวงเลี้ยวนะครับที่มีความแคบเพียง 4.8 เมตรเท่านั้นนะครับดูซิว่าการกลับตัวแบบนี้ทำได้ง่ายและสะดวกมากแค่ไหนจากนั้นก็จะเป็นการเข้าโค้งกว้างๆเลยนะครับดูที่ว่าช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นอิสระ และก็สันสตาร์ทด้านหลัง torsion beam เนี่ยจะให้รถเนี่ยทรงตัวได้ดีแค่ไหนนะครับ ครับเมื่อกี้เราก็ผ่านวงกลมมาแล้วนะครับ ต่อไปเข้าโค้ง ครับ ต่อเนื่องอีกหนึ่งโค้งครับ โอเค ไปต่อเลยครับ อันนี้หนึ่งครับโอเค lane change ครับ โอเคต่อเลย ว้าว แจ๋วครับ รถ เสียการน้อยมากเลยนะครับ อันนี้ lane change แล้วนะครับ แต่งเบรกนิดนึง นะครับเพื่อความปลอดภัย โอเค ครับ เดี๋ยวจะขึ้นเนินแล้วครับ โอเค อันนี้ขึ้นเนินนะครับ โอเค จุ่มต่อเลย โอเค เรียบร้อยครับ เป็นวันอันว่าเราเข้าเส้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเวลากันว่าเรา จบเวลาที่เท่าไหร่นะครับ นอกจากเราใช้งานทั่วไปบนท้องถนนแล้วนะครับ Suzuki Swift ก็ยังสามารถขับบน track ได้อย่างสนุกและปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ให้ความเร้าใจนะครับ แม้ว่าจะเป็นอีโคคาร์นะครับ ทั้งช่วงล่าง อัตราเร่งของเครื่องยนต์ handling พวงมาลัย ผมว่าเป็นรถที่เซตออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับ สำหรับ Suzuki Swift นะครับ